เอามาทางนี้เอามาทางนี้เอามามาตั้งนี้ เอา <laughs> เอามาทางนี้ก่อนนะมาทางนี้ก่อน จะได้ อธิบายให้ฟังว่ามัน มีความสำคัญยังไง คือ <coughs> ยมกปาฏิหาริย์ก็เป็นสถานที่เสด็จขึ้นไป บนสวงสวรรค์ของพระพุทธเจ้า ในครั้งก่อนที่ มีเศรษฐีเศรษฐีที่เมืองราชคฤห์ ท่านไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำแล้วก็กลัวว่าเสื้อผ้าจะหลุดไป ก็จึงได้ เอาตะข่ายไป เอาตะข่ายไปไว้ เสร็จแล้วก็ พออาบน้ำเสร็จก็ไปเห็นไปจับตะข่ายก็เห็น ว่ามีไม้จันไม้จันแดงอยู่ เป็นตุ่มเป็นปุ่มจันแดง ก็จึงได้ นำมาเป็นทำเป็นบาตรทำเป็นบาตร พอทำเป็นบาตรแล้วก็ จึงได้ <coughs> เอาไปแขวนไว้แขวนไว้ระหว่าง ระหว่างต้นไม้ สูงเท่ากับต้นตาลเนี่ยสูงต้นตาล สวยแล้วก็บอกว่าถ้ามีพระอรหันต์มีก็ให้ ให้มาห่อมาเอา ทีนี้พวก นิคน นิคนก็อยากจะได้ แต่ความจริงก็คือ อยากจะได้ ให้เขาอุปถากอุปถาก ก็จึงได้ ไปนัดแนะกับลูกศิษย์ว่าถ้า ถ้าเราจะห่อเนี่ย ก็อย่าอย่าไป อย่าให้เราห่อ ทำเป็นทีเป็นจับขาไว้นะจับขาไว้แต่ความจริงห่อไม่ได้หรอก <laughs> ทำเป็นเงื้องัก เสร็จแล้วก็ได้ <coughs> มีวันหนึ่งมีวันหนึ่งได้มี พระ <laughs> มีพระเหนื่อย มีพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนะครับท่านเออไม่ใช่พระโมคคัลลานะกับพระบิณโฑล พระโมคคัลลานะกับพระบิณโฑลท่านไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พอไปบิณฑบาตเนี่ย พระบิณโฑลเนี่ยก็บอกพระโมคคัลลานะว่าให้ให้ห่อไปเอาบาตรห่อบาตรแต่ว่าพระโมคคัลลานะบอกไปไม่ไป ลมมันเย็นอย่างเงี้ยห่อไม่ไหว ก็เลยอ่าไม่ไป ไม่ไปพอไม่ไปก็พระบิณโฑลก็ห่อไป แต่การห่อของท่านเนี่ยเอาเอาหินเท่าแผ่นกระด้งเนี่ย ติดเท้าไปด้วย ทีนี้ก็ห่อไป ประชาชนเห็นเข้าก็ถึงอยากจะดู กลัวก็กลัว กลัวก็กลัวกลัวหินหล่นใส่หัว วิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมา ตอนทีนั้นก็พอสามรอบท่านก็เตะ
คิดอยู่จะได้
เตะไอหินทิ้งไป นะครับเสร็จแล้วก็
ชายผ้าเหลือง
เออ เสร็จแล้วก็เลย เข้าไปในวัดเวฬุวันวัดเวฬุวันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ฮะ ทีนี้ประชาชนก็เข้าไปในวัดประชาชนก็เสียงอึกกระลึกคึกโครม อยากจะให้พระ แสดงฤทธิ์อยากจะให้พระโชว์ เสร็จแล้วก็เลย ไปพระพุทธเจ้าก็ได้ยินว่ามันมันเสียงใครโคโยมอะไรมีอะไรกันเลย ก็บอกว่า พระบิณโฑลเนี่ยเหาะโชว์เหาะโชว์เหาะโชว์ เสร็จแล้วก็เลย ได้บอกเรียกพระบิณโฑลมาบอกว่าท่านจริงทำจริงหรือบอกว่าทำจริงพอทำจริงก็บอกว่า ให้เอาเอาบาตรเนี่ยไปไปทำลายทิ้ง เอาทุบบาตรทิ้งแล้วก็ให้ทำเป็นยาหยอดตา เสร็จแล้วก็บัญญัติพระวินัยบัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์ ปกติถ้าพระพุทธเจ้าไม่ห้ามเนี่ยอาตมาก็น่าจะหาห่อ ดึงขาเอ้าเอ้าเอ้า เสร็จแล้วก็เลย เออดึงขาไป เสร็จแล้วก็เลย พระพุทธเจ้าก็บัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์ เมื่อห้ามแล้วนี่ก็เลยทำให้พวกนิครนเนี่ยก็ได้ใจ ได้ใจก็เลยบอกว่า จะแสดงจะแสดงฤทธิ์ข่มพระพุทธเจ้า ทีนี้ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็มารายงานพระพุทธเจ้าว่าตอนเนี้ย พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยแล้วเนี่ย พวกนิครนจะแสดงฤทธิ์ข่มพระพุทธเจ้าจะทำยังไง พระเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาจะแสดงฤทธิ์ถ้าเขาจะแสดงฤทธิ์เราจะแสดง ปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงที่แคว้นโกศล แคว้นโกศลคือห่างกันเนี่ยมันไปเจ็ดแปดร้อยกิโลเนี่ย อ่าทีนี้ พระราชาก็สงสัยว่าเอ้าทำไมพระเจ้าบัญญัติพระวินัยแล้วทำไมถึงจะ ทำได้ ก็เลยถามว่าถ้า พระราชามีสวนมะม่วง สวนมะม่วง พระราชาไปกินมะม่วงของตัวเองผิดไหม ไม่ผิด แต่ว่าคนอื่นไปกินผิดไหม ผิดเพราะว่าคนอื่นนะยังมีนั่นอยู่แต่ว่าพระพุทธเจ้าเขาไม่มีกิเลสแล้วนะ เสร็จแล้วก็เลย อ่าพวกนี้คนทั้งหลายก็มาตัดมะม่วงต้นมะม่วงทิ้งแล้วเนี่ยต้นทิ้งมาแล้วก็มาทางทำเต็นท์ประลำทำอะไร พอ พระพุทธเจ้าก็เสด็จมา มาถึงนี่แหละครับนี่แหละตรงนี้แหละ มีบุรุษคนหนึ่งเป็นคน รักษาสวนมะม่วงพระราชาไปเห็นมะม่วงลูกหนึ่งครับ เห็นมะม่วงคนหนึ่ง อ่าก็จึงเอามาเอามาแล้วจะไปไปถวายพระราชาไปให้พระราชาแต่ก็เขาคิดว่า อ่า มันเห็นพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใส ก็เลยอยากจะถวายมะม่วงเนี่ยฮะ อ่าก็เลยเอามาถวาย ถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เลยบอกให้พระอานนท์ทำน้ำปานะ ปานะพระอานนท์ก็เดินทางไกล มืออาจจะมือไม่ล้างอ่ะ มือยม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 พระพุทธเจ้าโอ้ยอานนท์ ล้างมือก่อนก็ได้ เสร็จแล้วพระเจ้าก็ได้ดื่มน้ำไปนะแล้วก็เอาเอาไอ้เอา ล้างล้าง มือนี่ล้างพระพระหัตถ์นี่นะ ให้ให้มันให้น้ำมันหล่นใส่ มะม่วงอ่ะ เม็ดมะม่วงงอกแอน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 ขึ้นมา เป็นลูกโตลูกใหญ่มีดอกมีผลมีอะไรโอ้ยสุกเยอะแยะมากมายครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นปาฏิหาริย์นะคือมะม่วงนี่มันตั้งแต่เม็ดอ่ะจนถึงมีลูกมีอะไรครับ เสร็จแล้วก็เลย พระพุทธเจ้าก็แสดงปาฏิหาริย์ตรงเนี้ย ถ้าใครอยากจะดูนะครับไปดูในการ์ตูน การ์ตูนเด็กอ่ะ มีแสงยิงปิ้ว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 แล้วก็ยิงติ้ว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 ลงมาแล้วยิงแสงจากซ้ายไปขวาจากขวาไปขวาแล้วมีธารน้ำนะ พุ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนพุ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างนะ อ่าเป็น เขาเรียกว่าอลังการงานสร้างนะอ่าเรื่องของทำปาฏิหาริย์เนี่ย เสร็จแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็เนรมิตพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งขึ้นมา อ่าการทำเป็นคู่คู่ยมกเนี่ยก็คือเป็นคู่คู่ครับ อ่าทำกับสาวกได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันมันมันปัญญาไม่ถึงกันอ่ะปัญญาปัญญาไม่เท่ากันจะตอบปัญหากันไม่ได้ครับ ก็ต้องเนรมิตขึ้นมาองค์หนึ่ง เสร็จแล้วพอเนรมิตขึ้นมาก็ถามปัญหากันประชาชนบริเวณนี้ก็รู้ฟัง คือ คือสมัยก่อนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะ อยู่วัดเชตวันก็ไม่มีไมค์ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าความตั้งใจของประชาชนก็สนใจ อ่ามันก็สามารถที่จะ อ่าฟังได้ครับฟังได้ ถ้าคนไม่สนใจนี่โอ้โห ไมค์ดีขนาดไหนมันก็ไม่ไม่ฟัง ไม่ฟัง เสร็จแล้วพอพระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์เสร็จแล้วอ่าก็จึงพิจารณาดูว่า เมื่อแสดงปาฏิหาริย์เสร็จแล้วจะไปที่ใด
ใครจอมัน
ก็จึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะต้องเสด็จไปโปรดมารดานี่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนี้ ตรงนี้เลย
ใช่
นี่ตรงนี้เลยเออตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เนี่ยข้างบน
เออตรงนี้ข้างบน ทีนี้สวรรค์มันมีหกชั้น แต่แม่นี่ชั้นดุสิตครับ ทำไมถึงไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ อาจารย์วิชิต ก็คือว่า คือคนข้างบนเนี่ยสวรรค์ชั้นบนเนี่ยมันจะ มันจะลงมาข้างล่างได้ แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่ได้ เหมือนกับเราเข้าพระราชวังดุสิตเนี่ยทะเลทะล่าไปตำรวจบล็อกตัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยแต่ท่านมาลงมาเองเนี่ยมาได้ ดังนั้นก็เลยมาดูที่ดาวดึงส์ ก็แสดงธรรมโปรดมารดา มารดาได้สมเด็จโสดาบัน แต่ว่า ในนั้นเขาบอกว่านางเนี่ยปรารถนาเป็นมารดาผู้เจ้าห้าพระองค์ คือพระกุกุสันโธพระโคนาคมโนพระกัสสโปพระโคดมและพระศรีเมตไตร จนกว่าจะห้าองค์เนี่ยจึงจะได้สำเร็จอรหันต์อันนั้นก็ว่ากันไปตามนะครับ แล้วก็ พอพระพุทธเจ้าอยู่ดาวดึงส์เนี่ยสามเดือน ก่อนจะออกพรรษา พระโมคคัลลานะก็เหาะขึ้นไปติ้วขึ้นไปพระโมคคัลลานี่ เหาะไปเที่ยวเล่นเรื่อยนะครับจนหลงโลกอ่ะ พระโมคคัลลาหลงโลกมันเป็นหลายจักรวาลนะครับ มันมันมีหลายหลายลูกอะครับแล้วมันลงมาไม่ถูกอ่ะมันมันปิดมันคล้ายๆเราขึ้นไปข้างบนจะมองไม่เห็นอ่ะ พระพุทธเจ้าต้องยิงแสงเลเซอร์ติ้ว
ส่งซิกส่งซิก
แล้วก็ลงมาตั้งนาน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  ครับ เออนั่นแหละมันไม่มันไม่รู้จริงนะครับไม่รู้เหมือนกับเราขึ้นเครื่องเนี่ยเราไม่รู้อะไรใช่ไหม มันมันไม่รู้องค์ไหนตัวไหนมันมันกลมๆคล้ายๆกันใช่ไหมเพราะว่ามันมีสุญญากาศมีอะไรของมันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยพระโมคคัลลาเนี่ยแม้แต่ตอนที่ นันทมานพท่านสร้างศาลาแล้วเนี่ย ให้ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ นางฟ้านี่ลงมาบอกว่าบอกให้พระโมคคัลลานะนี่ลงมาบอกนันทะบอกว่าให้รีบให้รีบตายเพราะรออยู่นานแล้วมันไม่ขึ้นไปสักทีคือเจ้าของวิมานเนี่ยยังไม่ขึ้นไปอ่ะ ไม่ขึ้นไปบอกอุ้ยเอาไปก่อนก็ได้ ยังไม่ขึ้นไป ดังนั้นพระโมคคัลลานะก็จะเป็นผู้ที่ เขาก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่า จะเสด็จลง ลงในโลกมนุษย์เนี่ยเมื่อใด ก็เลยถามว่า พระสารีบุตรเนี่ยอยู่ที่ใด ก็บอกว่าพระสารีบุตรอยู่ที่ เมืองสังกัสสนครสังกัสสนครซึ่งห่างไปนี้ก็ประมาณ ร้อยกว่ากิโล ที่อาจารย์ฉลองจะไปสร้าง เอ้ยที่ที่เนี่ยของไอ้วัดเนี่ยเขาจะไปสร้างก็มีสังกัสสนครนะ อ่าเสร็จแล้วก็ <coughs> เมื่อ เมื่อเมื่อพระพุทธเจ้าได้ครบสามเดือนก็เสด็จลง วันนั้นเขาเรียกว่าวันเทโวโรหณะเรียกว่าวันตักบาตรเทโว จึงมีบันไดสามขั้น สามบันไดก็คือ อ่ามี บันไดแก้วตรงกลางบันไดเงินบันไดทองอ่ะแล้วก็ มีลงมาวันนั้นนรก ปิดทำการหนึ่งวัน ทำการหนึ่งมันจะไม่ร้อน แล้วก็เทวดาก็เห็นมนุษย์มนุษย์ก็เห็น นางฟ้าเห็นสวรรค์ ดังนั้น การที่ เราได้มาสถานที่นะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าเราลงเนี่ยเราต้อง เราขึ้นทางไหนก็ลงตรงนั้นแหละครับเพราะพระพุทธเจ้าไม่ลง <laughs> นี่จะไปลงตามผิดที่กันนะ <laughs> เดี๋ยวจะลำบากเอาบูชานะอิมินาสกาเลนะ ตังพุทธัง อาภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา สถานที่ทำปาฏิหาริย์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าเดินทางปลอดภัย ในทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา หังภควันตัง สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอาทีนี้ไป